ทุกๆปีนะครับผมก็จะไปทำบุญ ซึ่งก็มีทั้งทำบุญแบบเสียเงิน แล้วก็ทำบุญแบบไม่เสียเงิน ไม่เสียเงินโดยการเสียเลือดแทน เอ้ยไปตีกับชาวบ้านแถวนี้ <laughs> ไม่ใช่
อยากทำอะไรให้เขาหรอ อยากจะทำ เวรกรรม ไม่ใช่ จะทำเค้กให้เขา
ไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าหมอบอกว่าหมอครับขอให้ผมบริจาคเลือดเลยครับคือตอนนั้นเลือดมันแบบหนืดหรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าไม่สามารถบริจาคไม่สามารถบริจาคเลือดได้ ผมมาตั้งไกลผมนั่งรถไปตั้งสองชั่วโมงอ่ะ สวัสดีครับวันนี้กายศิวะนะครับก็จะทำวอกวันเกิดเย้ ทุกๆปีนะครับผมก็จะไปทำบุญซึ่งก็มีทั้งทำบุญแบบเสียเงิน แล้วก็ทำบุญแบบไม่เสียเงิน ไม่เสียเงินโดยการเสียเลือดแทนเอ้ยไปตีกับชาวบ้านแถวนี้ ไม่ใช่ ก็ไปบริจาคเลือดครับอันนี้คือสิ่งที่ทำทุกปีอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญต่อทำบุญต่อแล้วก็ไปพารากอนผมยังงงอยู่เลยว่าโปรดิวเซอร์ให้ผมไปพารากอนทำไมอันนี้เอ๊ะละหนึ่งเธอเลิ่กลั่กสุดเลยนะแฟนคลับงอนก็คือเธอโป๊ะนะ <laughs> เลิ่กลั่กสุด
สวัสดีค่ะ วันนี้มุกวานิชเอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราจะมาครองช่องของพี่กายเขาซะหน่อย เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพี่กายพี่ชายสุดที่รักของมุกนะคะ ช่องกายศิวะเนี่ยวันนี้ขอให้เป็นของมุกนะคะ เออ เราจะมาร่วมรวมตัวกันเซอร์ไพรส์พี่กายกัน อยากทำอะไรให้เขาหรอ อยากจะทำ เวรกรรม ไม่ใช่ จะทำเค้กให้เขา แล้ววันนี้เซอร์ไพรส์มากกว่าแบบปีก่อนๆที่เราเคยทำมา วันนี้เราจะจัดใหญ่นะ วันนี้เราจะไปทำเค้กกันนะคะที่ พี พี Baking Studio ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Lido นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เย้ ที่บอกว่าจัดหนักจัดเต็มกว่าก่อนๆ ก็คือเพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไป happy birthday เขาอีกที่หนึ่งก็คือที่บูโอสยามพารากอนนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นห้องที่เราสามารถแบบจัดนิดๆหน่อยๆ ให้เขาได้เป็นแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยกายไม่ค่อยมีเพื่อนใช่ไหมมีมุกมาคนเดียว <laughs> เราเล่นเราเล่นคนอื่นนะไม่ว่างไม่ว่างตรงกับมุกเลย เป็นตัวแทนให้นะคะของแบบเด็กๆ GMMTV และเพื่อนๆค่ะ
สภากาชาดไทยบริจาคเลือดได้แต่ไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะครับมีอีกหลายที่เลยซึ่งใครสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้เหมือนกันเคยครั้งหนึ่งสมัยตอนไม่มีรถเนี่ยแล้วเราอยู่ลาดพร้าวอ่ะสิ่งที่เราไปได้ก็คือรถเมล์เดินทางโดยรถเมล์เรืออะไรเงี้ยอ่าโรงพยาบาลศิริราชซึ่งตอนนั้นก็รู้อยู่แค่ที่เดียวว่าอ๋อศิริราชบริจาคเลือดไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าหมอบอกว่าหมอครับขอให้ผมบริจาคเลือดเลยครับคือตอนนั้นเลือดมันแบบหนืดหรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าไม่สามารถบริจาคไม่สามารถบริจาคเลือดได้ ผมมาตั้งไกลผมนั่งรถไปตั้งสองชั่วโมงอ่ะหลังจากนั้นก็แบบ ต้องดูแลตัวเองก่อนในระดับหนึ่งก่อนที่จะไปบริจาคเลือด
ไม่ได้มาคนเดียว
มาใครเฮ้ยนั่นไงผมว่าแล้วเอ๊ะทำไมเขารู้ว่าเราบริจาคเลือดวันนี้ทั้งที่ฉันบอกแค่เธอคนเดียวว่าเราจะบริจาคเลือดแล้วก็ไปทำบุญต่ออะไรโอเคครับ เอ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับมายังไงอะเราอะ ก็เซอร์ไพรส์อยู่นี่ไงว่ามายังไงเนี่ย พวกเธอมากันยังไงแล้วทำไมถึงรู้กันคือรู้แค่คนเดียวก็คือคนนี้คำถามต่อมาคือทำไมถึงต้องไปพารากอนตอนนี้ฉันเริ่มรู้ละ To you Happy birthday to you โอ้ยเค้กน่ารักจังเลย Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณครับ birthday เหมือนกันในเราวันนี้ เย้ขอบคุณครับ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  ครับขอบคุณครับขนมได้นะครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะฮะทุกคนคือมาบริจาคเลือดกันเพราะฉะนั้น <laughs> อนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญครับเราชอบอย่างในการที่แบบเรามามาบริจาคเลือดอะด้วยความที่แบบเฮ้ยเรามีจิตเหมือนกันอะจิตที่จะบริจาคเออมันอิ่มอะ เฮ้ยพูดแล้วตื้นตันคือแน่นอนว่าการที่เรามาบริจาคเลือดอะพอบริจาคเลือดเสร็จใช่ไหมเราก็จะจะต้องนั่งพักกินอะไรหวานๆหรืออะไรต่างๆวันนี้เราเรามีอาหารอื่นเพิ่มขึ้นมานึกออกไหมเซอร์ไพรส์มากนะครับต้องบอกเลยว่าตังหงิดตังหงิดแล้วแหละว่าทำไมต้องไปพารากอนนิดนึงแต่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยจะมาอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นแบบเอ้ยเจอกันที่พารากอนอะไรอย่างนี้ก็เลยเออแน่นอนครับว่าแฟนกับผมน่ารักชอบทำอะไรอย่างนี้ตลอดแหละ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนจ๋าของกายนะครับที่มาร่วมกันทำบุญวันเกิดนะครับขอบคุณครับ
พอมาถึงปุ๊บแล้วมีอาการหงอยๆนิดนึงเพราะว่ามันแลดูยากที่เขาบอกว่าไม่ยากใช่ไหมคะเอาอันที่แบบว่าง่ายๆแล้วดูสวยดูเหมือนตั้งใจ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวดูแพงค่ะ อ่าระหว่างรอเค้กเราก็มาเมาท์มอยพี่กายกันหน่อยพี่กายเป็นพี่ชายที่น่ารักมากแบบพูดพูดจริงๆเลยนะคือเขาเป็นคนที่จริงใจตั้งแต่แรกมาคือเขาก็มีความจริงใจที่มีให้กับน้องๆทุกคนคือเขามีใจให้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่น่ารักมากๆพูดตามตรงว่าก็รักมากอะรักมากเลยอะอยากอยากเห็นแบบเขามีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จแต่ว่าอยากเห็นประสบความสำเร็จแต่เราอะประสบความสำเร็จไหม <laughs> อันนี้เราจะรอดไหมเอ่ยถึงไม่รอดก็คือความตั้งใจของน้องคนเนี้ยที่ทำให้ต้องชอบเขาร้องไห้ไม่ได้ซึ้งนะร้องไห้เพราะว่ากูต้องชอบด้วยเหรอสิ่งที่มึงทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเรามีแบบว่าแบบพี่เขาคอยสอนอย่างดีมันก็ต้องออกมาดีคือเค้กวันนี้ตอนแรกเล็งไว้ว่าเราอยากจะทำแบบเป็นแมวอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้พี่กายเลี้ยงแมวเพิ่มขึ้นมาแล้วเขาก็แบบว่าอินมากรักมากแต่ ฝีมือของดิฉันอ่ะถ้าเราแบบตั้งใจทำแมวอย่างเงี้ยแล้วมันออกมาไม่สวยเดี๋ยวมันจะแบบไม่น่ารักไงเราก็เอาที่แบบ beginner เราทำได้ไม่เป็นไรถ้ามันไม่สวยก็เดี๋ยวมุกช่วยกินอุ้ยความยิ่งใหญ่มันไม่ใช่แค่เค้กค่ะคือสิ่งนี้ค่ะทีมงานนะคะกายศิวะนะคะร่วมด้วยมุกนะคะเอาไปตกแต่งห้องให้มันดูแบบว่าเซอร์ไพรส์ไม่รู้หรอกพี่กาย บื้อ <laughs> อุ้ยซื่อๆแต่ที่มุกเคยบอกไปนะความเนียนของทีมงานเรานะสุดยอดจริงๆนะเขาก็ไปถ่ายอยู่อีกที่หนึ่งเขาจะไม่ตังหงิดหรอกเพราะว่าทีมงานเขาก็มีแค่นั้นอยู่แล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะมุกว่าเขาไม่รู้ มุกว่าไม่รู้
โอเค ตอนนี้เราก็กรอกเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการวัดความดัน ซึ่งก็จะมีมาตรการหลาย ๆ อย่างนะก็คือใส่ต้องใส่ปลอกแขนเอ้ยแล้วก็สอดเข้าไปวัดความดัน ในกรณีถ้าสมมุติแบบวัดความดันไม่ผ่านเนี้ย คือต้องทำอะไรต่อ
ถ้าความดันไม่ผ่านรอบแรกค่ะ เราจะให้ผู้บริจาคนั่งพักก่อน
อ๋อนั่งพัก
พักเพื่อรอเผื่อว่าผู้บริจาคบางคนนะคะ มาแบบเหนื่อยๆเราก็จะให้นั่งพักแล้วก็จะวัดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า อ๋อ ถุงแขนก็คือแค่ปลอกนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะครับในแบบสถานการณ์โควิด แล้วก็กดเริ่มสตาร์ทพูดซะจนลืมกดแล้วนี่เนี่ยอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ พูดเยอะเดี๋ยวความดันขึ้น เดี๋ยวเขารู้ว่าเราจะเป็นลม ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด ต่อไปนะครับก็ลงทะเบียนผู้บริจาค เราต้องเอาบัตรไปแล้วก็ข้อมูลไป เมื่อกี้นะครับเราลงทะเบียนผู้บริจาคไปแล้ว แล้วก็ตรวจความเข้มข้นของเลือดแล้ว แล้วก็ไปเจอหมอแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยสามารถบริจาคเลือดได้ แต่ก่อนบริจาคก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เมื่อกี้หมอแนะนำมา เออโอ้ยวันนี้คนน้อย วันนี้คนน้อย วันไหนคนเยอะนะ โอ้ยเยอะมาก วันนี้นะครับก็ต้องเจาะแขนขวาพลึ่งไปเจาะแขนซ้ายเพราะเห็นว่าเฮ้ยข้างขวาเราเจาะไปแล้วก็เลยไปเจาะแขนซ้ายดูไม่ออกแทงจนพรุนเลย <laughs> แทงจนเจ็บก็เลยเอ้ยโอเคข้างขวาข้างขวาก็เลยต้องบริจาคข้างขวายาวๆนะครับ สบายสบายแรกๆตื่น ถ้าเป็นข้างเนี่ยจะตื่น เพราะว่ากลัวเริ่มได้เลยครับอ๋ออีกอย่างต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมือเบามากเนี่ยอย่างตอนเนี้ยที่ผมคุยกับคุณผู้ชมอยู่นะตอนนี้คือเข็มเข้าไปแล้วนะรอเอาเลือดออกเดียวเลยตอนนี้ คือไม่เบามากที่นี่ต้องบอกว่าเบามากสำหรับคนที่ไม่เคยนะครับอย่างแรกเลยต้องบอกว่าตอนที่เข็มจิ้มเข้าไปเนี่ยอย่าไปมองเพราะว่าถ้าเรามองเราจะเกิดความกลัวละใครกลัวเข็มอาจจะจะไม่ได้เลยกับอย่างที่สองคือถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะครับผมแล้วก็ช่วงที่บริจาคนะครับก็ต้องกำไว้นี่ไว้สิ่งนี้สิ่งนี้ไว้เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็เลือดไหลได้ดีอันอันนี้คือเขย่าเลือดเพื่ออะไรนะครับอันนี้อ๋อเพื่อไม่ให้เลือดแข็งตัวสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าเฮ้ยบริจาคเลือดนานไหมอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วแต่ขนาดเลือดของแต่ละคนด้วยเอ้ยขนาดเส้นเลือดของแต่ละคนอันนี้คือถือว่าปกติเส้นเลือดปกติอ่ะนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับ ตอนนี้นะครับก็บริจาคเลือดเสร็จแล้วนะครับห้องรับบริจาคเลือดฝั่งนี้ต่อไปก็ไปที่ห้องพักหลังจากบริจาคโลหิตนี่ฝั่งนี้พอเข้ามานะครับทางสภากาชาดก็จะเตรียมของว่างไว้แล้วก็มีที่ให้นั่งนั่งรับประทานนะครับตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ที่แฟนคลับเตรียมให้นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็แจกพร้อมกันเลยดีกว่า และนี่นะฮะคือบัตรนัดกับพลาสเตอร์ยาไว้แปะตรงนี้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอ๊ตอนนี้นะครับเราก็บริจาคเลือดเสร็จแล้วนะครับผมก็อยากให้ ทุกๆคนนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับในช่องกายศิวะเนี่ยมาช่วยร่วมบริจาคเลือดกันนะครับผมเพราะว่าเลือดเนี่ยขาดมากๆอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องใช้เลือดนะฮะคนเป็นโรคเลือดก็ต้องใช้เลือดนะครับและมันมีข้อดีด้วยนะครับการที่เราบริจาคเลือดเนี่ยก็จะทำให้ไขกระดูกเนี่ยทำงานดีขึ้นครับแล้วก็สร้างเม็ดเลือดแดงใหม่เออแล้วก็การไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้นด้วยเออสามข้อหลักๆนี้แหละนะฮะมันร่วมกันบริจาคกันเยอะๆนะครับที่สภากาชาดก็ได้หรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับที่ใกล้บ้านเรานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปทำบุญบริจาคโลงศพกันดีกว่าหลังจากบริจาคเลือดแล้วนะครับนี่ทำบุญกันต่อเลยนะครับมาบริจาคโลงศพนะครับผมมูลนิธิร่วมกตัญญูนี่ข้างหลังผมนี่อย่างแรกเลยคือเราต้องไปกรอกก่อนกรอกข้อมูลวิธีก็คือข้าพเจ้า ชื่อบลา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 ขออุทิศ ยิ่งให้ใครผมจะใช้ทั้งหมด สามใบกายและครอบครัวนะครับผมแฟนคลับนะครับผม แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรอันนี้ผมจะทำประจำแบบนี้อยู่แล้ว แฟนคลับเขาจะรู้ดีเวลาที่ผม ทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะนึกถึงแฟนแฟนก่อนเสมอเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาให้เรามาเราก็ต้องทำอะไรให้เขากลับบ้างคือเราไม่ได้จะเป็นฝ่ายรับฝ่ายเดียวเราควรที่จะเป็นฝ่ายให้เขาด้วย หลังจากที่เราเขียนชื่อแล้วนะครับเราก็บริจาคเงินนะครับก็จะได้ใบกำกับมานะครับเนี่ยส่วนสามใบเนี่ย มันคือความเชื่อ มาฮะเราต้องไปแปะตรงโรงศพ โอเคเราก็บริจาคเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ไปเดินเล่นพารากอนกันไม่ค่อยมาถ้าสมมติไม่มีงานจริงๆอ่ะ ไปให้โปรดิวเซอร์เขาหน่อย
อืมครีมก็อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ก็มากันได้เนอะที่ พี พี Baking Studio คือแบบว่านอกจากจะสวยด้วยแล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็สามารถมาทำเค้กให้คนที่เรารักได้ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
มีสอนมีสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นคลาสเรียนแล้วก็เป็นเวิร์กช็อปแต่งหน้าเค้กอย่างเดียว
อื มเราจะเป็นสีที่พี่กายชอบหรือว่าจะทำเป็นสีที่เราชอบดีอะ เฮ้ยสงสารพี่ชายปะเอาจริงๆใครเป็นพี่ชายหนู สีส้มเขาดีกว่า เย้ เสร็จแล้ว สวยงามมากแป๊บนึงนะ ฝั่งโน้นเป็นไงบ้างแล้ววะ
เออหัวลำโพงแล้ว
อยู่
อยู่วัดหัวลำโพงแล้ว
อยู่หัวลำอยู่วัดหัวลำโพง
เดี๋ยวก็เสร็จหมดแล้ว อืม
อ๋อฝั่งนั้นทำบุญ
ใช่ไปบริจาคเลือดไปทำบุญ
ตอนนี้ทำอาหาร
หน้าด้วยนี่เก่งมาก
<laughs> เก่งมากหมามุก
อ่ามากล้องหนู
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่วีขอบคุณมากค่ะไปเราต้องรีบไปแล้วค่ะ <laughs> ฝั่งนู้นบอกว่าเขาเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้คือประทับใจมากทีมงานฝั่งนู้นนะเขากำลังแบบ acting กันอยู่ตากล้องตอนนี้แกล้งปวดขี้อยู่ ก็เลย ดูเวลาให้เราเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ทัน อุ้ยแป๊บนึงนะมีอะไรกินอ่ะ อ๋ออย่าอุ้ย อุ้ยลูกชายลูกชายเอาไม่มุกไม่มีเวลาแล้ว <laughs> โอเคถึงบูโอสยามพารากอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เราจะต้องรีบไปจัดห้องอะไรยังไง แต่เราจองห้องไว้แล้ว เขากำลังออกมาแล้วนะจากตรงโน้นอะเรายังพอมีเวลาใช่ป่ะ เดี๋ยวมุกขอโบลิ่งอีกสักสองตา เฮ้ย ไม่ได้เหรอ โอเคเราถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะมีพี่ๆแฟนคลับของพี่กายนะคะ ก็จัดไว้ให้แล้วนิดนึง พี่กายกำลังมาแล้ว นี่น่ารักไหม ได้อยู่นะ
มาที่บูโอนะคาราโอเกะเหรอ นี่ไม่ได้ร้องนานมากเลยนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมาบ่อยมาก ไปร้องคาราโอเกะเล่นโบว์ลิ่ง
ไม่ใช่พี่กายมาเหอะตกกระจายเพราะว่าด้วยความที่บริจาคเลือดมาเป็นลม
เป็นลมค่ะลางและลางแล้วอุ้ยจุดเทียนกันเลยดีกว่า
ลางลางและลางไม่ดีแล้วเลย เอ้าเอ้าแม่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 ดับมันดับว้ายแม่จุดได้เลยอ้ายอุ้ยฉันลืมทาลิปอ่ะเธอ เธอฉันฉันทาลิปทันปะ
ไม่ไม่ทันแล้วมาแล้วไม่ทันแล้ว
อ๋อห้องเสิร์ตอยู่ห้องนี้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ของพี่กายสิ
ก็ว่าอยู่ประหลาดประหลาดตรงที่
เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์ดิ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ไม่คิดว่าเป็นมุกเลยเหรอ
ไม่คิดเพราะเรานัดกันไว้ว่าตอนเย็นจะไปเจอกัน
ใช่อ่ะเป่าก่อนค่ะ
โอเคหนักสิคะ
<laughs> หนักใช่ไหมคะ พี่กายรู้ไหมว่าเนี่ยไปนั่งทำเค้กมาเนี่ยลำบากลำบนแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะทำเค้กอันนี้ได
อ๋อเหรอ
ทันและทันด้วยมันเกิดเกิดอะ
้ ทันด้วยเมื่อกี้ไฟลน
สวยก็คือรู้เลยว่าอยากกินอะไรก็ใส่มา
<laughs> นี่แต่สีส้มๆเนี่ยตั้งใจนะตั้งใจให้มันเป็นช่องกายศิวะ
อ่ามี story
เอ อ รู้ป่าวว่า
จะบอกว่านี่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เลยเหรอ
เมื่อกี้มุกเพิ่งทำเมื่อกี้เลย
เธอทำที่ไหนเนี่ย
ทำตรงลีโดเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามนี
อ๋อเหรอ
่
นี่
อันนี้เหรอ
ข้างในเนี้ยก็มีเพื่อนพี่กายอีกคนนึงที่พี่กายสนิทมาก
จริงเหรอตัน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 
แตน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 แต
ตันตันตัน
น
ทรึม
ว้าว อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ยสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้น้องกายมีความสุขมากๆสมหวังดังที่หวังนะคะมีงานเยอะๆรวยๆนะคะจากพี่จอยกับตะวันขอบคุณครับอันอีกสักสองสามอันอันนี้ละกันสุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้น้องกายมีความสุขมากๆทุกๆวันขอให้น้องกายสุขภาพแข็งแรงมีแต่รอยยิ้มมีแต่คนรักเป็นน้องกายที่ใครๆก็รัก
ให้พี่กายนะคะ
เช่นนี้เสมอไปนะครับ
เราไม่ได้เจอกันนานเนาะแฟนแฟนคลับมุกก็ด้วยแล้วก็แฟนคลับพี่กายด้วยคือที่บ้านเนี้ยทุกคน
ใช่
support กันไม่ใช่แค่แฟนคลับ
ใช่
พวกเราเองก็ด้วย
เอ้ย
อ้าวมุกขอให้พี่กายมีความสุขมากๆนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองในการงานทุกวันนี้เป็นที่รักของทุกคนอยู่แล้วรู้ตัวใช่ไหมแค่ไม่อยากให้คิดมากเข้าใจไหมแล้วก็ขอให้ปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ยก็คืองานเยอะๆรวยๆ
เย้ โอเค สาธุ
ปังๆนะคะสาธุเป่ง
ได้ ได้ เป่ง
เย
เย้้
อืม
ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ
ไม่อยากให้ใครมาข้างกลางขออยู่ข้างๆกันไปอ่ะ
เพราะว่าตัวฉันไม่มีเธอเป็นยังไง หรือแค่คนโชคไม่ดี เลยต้องเสีย
เราจะมาชิมเค้กฝีมือของน้องมุกกัน
อุ้ยข้างในมีนี้ด้วยมีบลูเบอร์รี่ด้วย
ใช่ค่ะ เออคนเขาทำก็พูดอยู่นั่นแหละว่า
ก็อยากรู้ว่า
ได้มาจากไหน <laughs> ได้มาจากถามมาได้ได้ก็อร่อยทุกปีเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อืม
คือเขาว่าผสมส่วนผสมมาให้เราแล้วปีนี้พี่กายจะทำอะไรบ้าง
ปีนี้เหรอ
อืมพี่กายมีแผนไหมว่าปีนี้จะ
ไม่ยังยังเป็นแผนเดิมอยู่ก็หาหาตังค์ผ่อนบ้านให้หมดก่อนมุก
ทำอะไร หาตังค์ อันนี้คือของมุกทามแต่อันนี้คือของแฟนกับพี่กาย
ก่อนที่เราจะกินเราต้องดึงป้ายออกปึ๊บ
ดึง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ลอตเตอรี่
เฮ้ย
ดึงมาเป็นเงินสดมันเอาแล้วดึงมาเป็นลอตเตอรี่นี่สิของจริง
เออ เออ
แต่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 
เฮ้ย
แต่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 
อาจจะผ่อนบ้านหมดก็ได้นะ
เฮ้ยมีเงินมีเงินมา
เฮ้ยมีเงินด้วย
มีเงินมา
ช่วยช่วยช่วย
อ่ะ อ่ะช่วยช่วยกันดึงช่วยกันดึงแต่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 
แต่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  แต่แต่แต่โอ้ย
แต่
ก้อนเล็กมันหมดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไร
ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้ว
ต่อไปต้องเป็นแบงค์
อ่ามาแล้วมาแล้ว เออ
นี่มันไม่ได้แล้วเนี่ยถ้าโชคดีอ่ะ อาจจะผ่อนบ้านหมดเลยนะอ่ะถ้าพี่กายดวงดีก็ขอให้
อ่าขอบคุณคร
ขอให้ได้เงินัค่ะเออ
บ ผ่อน
วันนี้ happy ไหม
happy มากเลย
ก็คือเนี่ยทุกคนเขาตั้งใจเลยนะ รวมถึงมุกด้วย happy birthday พี่กายในปีนี้ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้เข้าเลขสาม
อุ้ย
สามศูนย์ปีนี้สามศูนย์สามสิบครับ
อ่ะพี่กายขอบคุณแฟนคลับหน่อย
ได้ครับ ขอบคุณแฟนจ๋าของกายนะครับที่น่ารักมากๆ น่ารักแบบ ทุกๆปีเลย แล้วก็น่ารักตลอดไม่ว่าจะเป็นกับกายเองหรือว่ากับกับคนรอบข้างกายนะครับขอบคุณใช่ครับ
อืม กับมุกด้วยอืม
ขอบคุณที่ support กันมาตลอดครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
อิ่มเอมด้วยมุกก็รู้สึกอิ่มไปด้วย
เฮ้ย นี่แหละความนางเอกของน้องผม
วันนี้มุกก็ดีใจนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งขอบคุณทีมงานด้วยนะคะที่
อ่ะ
แบบเอ่อติดต่อมาแล้วดันว่างพอดี
ปิดให้หน่อย
ค่ะก็มุกขอฝากงานของมุกนะคะค่ะตอนตอนนี้ก็มีช่อง
ได้ครับอ่ะ
YouTube เหมือนกันค่ะมุกวลนิดนะคะแล้วก็มีซีรีส์เรื่องคู่แท้แม่ไม่เลิฟฝากด้วยค่ะ
ได้ครับ อ่า สำหรับกายนะครับก็ฝากช่องครับกายก็มีช่องกายศิวะนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยครับด้วยรักและหักหลังนะครับแล้วก็มีรับเชิญหลายๆเรื่องก็ฝากด้วยครับเยื
ค่ะ อืม อ ม้
แต่ช่องเราก็ไปกันเอาง่ายๆนะตอนนี้แขกรับเชิญของเราเหมือนเราสลับกันไปมากันอยู่สองช่อง
ใช่ก็คือช่องของเราแหละ ก็อยู่กันแบบนี้แหละวันนี้ไปแล้วทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย